กูเลยเฮียมันรีบเรียนนะเว้ยรีบเรียนนะเว้ยเดี๋ยวไม่มีคนให้มึงนั่งเรียนหรอกควายเข้าใจไหมเข้าใจไหมไอ้ควายมึงอย่ากระโหลกเลยเฮียมึงอย่าเป็นพม่าอยู่ใช่ไหมมึงขอดูสัญชาตญาณดีกว่ามึงอย่าไปมีเฮียอะไรแรปเลยใช่ไหมเนี่ยดูดิเฮียพวกเพื่อนกูมีเยอะเฮียไม่ได้เรียนมานั่นเองเฮียไม่ได้เหมือนมึงอะไม่ต้องมานั่งลงนั่งเรียนเนี่ยดูเลยคำพูดจะไม่มีเลยเอาเอาหนึ่งโสดครับหนึ่งโสดเอาเอาเอาจะชอยต่อใช่ไหมอ่าอย่าเพิ่งด่าแก้บ้างไอ้
ควายอย่าไปรับไม่ได้เลยควายไม่มีคำด่านี่จะมาด่าเหี้ยกูควายเด็กน้อยไม่ต้องบอกกูเลยควายหนีไปวิ่งคำพูดก็ไม่ต้องพูดเลยควายแต่กูก็หาที่กินปากดูไม่ควายไม่ใช่นั่งเงียบๆอยู่ในบ้านรู้
สักโอ้โหจะชอยคำพูดจะไม่มีเลยเฮียสองสูตรแล้วยังไม่รู้เลยไปอย่าเพื่อนอย่ากระโดดเลยเฮียมีคำเดิมเดิมอยู่เลยแรปยาวๆแรปมั่วๆอยู่เลยเฮีย
มึงไม่ต้องในบ้านไม่แบบไม่ออกไปข้างนอกไอ้ควายอย่าเพิ่งแผลจะแผลไปไหนอย่าไม่ต้องบอกกูเลยจะแผลไปไหนไปนอนพาชาวบ้านควายควายไม่นอนแม่ตอบมาถึงยายควายไม่มีทำอะไรหรอกกูมาเป็นเด็กดีอย่าเพิ่งแผลไม่แผลไปไหนควายอย่าเพิ่งแผลไปควายนั่งเงียบๆไอ้เหี้ยนอนแดด
มึงเด็กหัดแรปช่วยกูแล้วคำรู้สักยูสักโกมึงไม่มีหรอกเฮีย เมื่อเด็กกระโหลกเฮียไม่หัดเจียมตัวบ้างเหรอเฮียไม่ด่าจริงเฮียอยู่ดีมาดงมาด่าเฮียปากมึงแม่งหวานตีจะแต่คำพูดมึงไม่มีคำพูดมึงหัวไปทางกูใช่ไหมกูแรปโหดกว่ามึงกูกูยอมรับนะเว้ยแต่ว่าแต่ก่อนมึงยังนั่งเรียกกูเลยมึงยังถอยเฮียเลย
ควาย มากว่าไม่ด่ากูเลยควายเจ้าควายควายเด็กน้อยไม่ต้องพูดกูไม่ต้องอะไรเลยควายอยู่ในตัว
เขาจะว่าเด็กน้อยพ่อมึงเนี่ยมึงแรปไปวงยาใช่ไหมมึงไม่ได้เป็นมึงเป็นเสียงกูด่าเฮียกูเลยไปเฮียมึงไม่ได้เสียงกูไม่ได้คำด่ากูใช่ไหมควายมึงจะโกรธเลยหน้าหลังหีเฮียยังกระโหลกเลยใช่ป่ะ
ไปควายไป ควายเหี้ยมึงมึงมึงบ้าไป มามาไปนะ อยู่ในบ้านควายเหี้ยควาย ไม่มึงนั่งเหี้ยควายมึง ดู
ไอ้หรอเนี่ยเออกูบอกให้เลยว่าจะตั้งเรียใครมา
เหี้ยเด็กน้อยเรียนเยอะมาเรียนมา ควายไม่หน่อยแล้วเหี้ยเลยควายไม่ต้องบอกกู
เอาอะไรอะไรอะไรชับหลายควายมันยังกระโหลกเลยเดี๋ยวอยู่ดีไปตบหัวบงหัวบูว่าเฮียยังกระโหลกเลยยังไม่ไม่สำคัญพอว่าจะคุยกับมึงไม่ได้ว่ะเฮียมันจะสบายอยู่เลยยังกระโหลกเลย
ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเหี้ย ควายเด็กสัตว์พ่อมาขอไว้ไหนขอไว้ไหน
ฮัลโหลดูดิดูดิดูดิที่ดูดิมันเลียเว้ยเดี๋ยวมันเลียคนอื่นมาด้วยมึงดูนะหนังหน้าแม่งไม่ผ่านเฮียมันลงมาเลียเฮียไม่ชอบกินหน้าแม่งเลยควายยังกระโหลกเลยยังดูดิคำพูดมึงยังไม่มีเลยใช่ไหมคำพูดมึงพูดเป็นติดเลยเตียนอ่างกูไม่ชอบเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวไม่ได้อะไรจะหอ แต่ไม่ได้ ควายจะแล้วต้องเรียนเลยแบบเรียนเลย แต่ที่แต่ที่ไหนอีพ่อไอ้ ควายเรื่องที่ไหน ถ้าเราไม่มาจะฟังแบบ
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะไอ้ควายมึงจะชอยเนี่ยหนึ่งศูนย์แล้วจะยกที่สองเนี่ยถ้าสองศูนย์ปุ๊บกูออกจากห้องเลยนะเว้ยเฮียมึงอย่ากระโหลกเลยเดินดูดิคำพูดมึงยังไม่มีใช่ป่ะแบบแบบป้าควายมึงอย่าไปเสียงด่ากูใช่ป่ะหรือมึงรับเสียงด่ากูเลยมึงยังไม่ไหวใช่ไหม
หมอยหน้างอแงเหมือนแม่
skill ปากของปากมึงยังเล็กใช่ skill ปากมึงยังเล็กใช่ป่ะกูรู้เฮียปอดมึงก็เล็กใช่ป่ะมึงด่าไม่ทันกูหรอกควายมึงเก็บเลยกระโหลกเลยเฮียยังไม่ไม่คำพูดเลยกูแรปได้เรื่อยๆยาวๆเฮียใช่ป่ะปอดกูใหญ่กว่ามึงเฮียมึงเจ็บปากมึงไว้ดูดนมแม่มึงเลยกูไม่ชอบยี่หน้าแม่มึงด้วยควายบอกแม่มึงด้วย
หน่อยจะคิดก็ไม่อยากรู้เดียวว่าเพื่อน
ตอนนั้นแม่มึงยังรับใส่เพื่อนกูเลยแม่มึงยังด่าว่าพูดดีๆไม่เป็นเหรอเอ้ยมึงอยากมึงหัดหนังหน้ามึงไปคุยกับแม่มึงไปควาย
ควาย ควายไม่ได้มาบ้างไปไหน ไปที่ไหนหลายรอบแล้วมึงไม่ไปไหนมาไว้ควายไม่นั่งหลัง
ใช่ป่ะ มึงโชว์หนังหน้าดิไอ้เหี้ยดูดิหนังหน้ามึงไม่มีโชว์แต่คำพูดที่ยังกระโหลกเลยรู้ที่ใส่อยู่ไอ้เหี้ยกระโหลกเลยดู
เหี้ย เหี้ย ควายไม่ใช่
มากระโหลกแล้วดูอะไรมาโชว์มาฉอยเหี้ยมึงจะไปฉอยเหี้ยอะไรลาม
ร้อยบวกไม่ถึงร้อย
ลามมึงยังบริสุทธิ์อยู่เลยไม่อยากคุยกับมึงว่ะไอ้เหี้ยยังกระโหลกเลยกูบอกให้ดูคำพูดมันยังไม่มีเลยเหี้ยดูดิอ้าวมึงเลียใครมาเนี่ยมึงเลียใครมาเนี่ยกูถามหน่อยมึงเลียใครมาหน่อยมึงจะกระโหลกเลยเหี้ยดูดิชอบลงชอบเลียเหี้ยแต่ก่อนมึงยังเลียกูเลยมึงจะรับไม่เป็นเลยเหี้ยคำพูดมึงยังไม่มีเลยจะแบบกูยังรู้อยู่เลยเหี้ยมันจะรับเรื่อยๆกูก็ด่าดีบาดีควายยังชอยอยู่เลยเหี้ยมึงยังชอยอยู่เลยเหี้ยดูดิมึงยังชอยอยู่เลยดูซ่างกระลงกระดินาไม่มีเอาเอาสองศูนย์นะสองศูนย์จบแล้วสองศูนย์จบแล้วต้องขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มาชมนะครับดูดิครับสองศูนย์นะครับเมื่อกี้คุณยังเห็นเลยครับดูครับมันจะกระโหลกเลยเนี่ยมันก็ดูดิแรปในกระลินาอยู่พวกสวรรค์แรปเท่านั้นแต่ควายดูดิสองศูนย์ยังไม่เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยเฮียยังกระโหลกเลยกูไม่อยากคุยกับมึงหรอกเฮียยังกระโหลกเลยเฮีย ดูดิเหี้ยเราควายอยู่เลยดูดิดูดิมาคงมาควายไม่ชอบหลังน่ะดูดิสามศูนย์แล้วดิไม้ยังดับอยู่เลยเหี้ยดูดิไม้ไม้กูยังไม่ดับเลยนะเว้ยเหี้ยกูบอกสองศูนย์ก็คนนั้นชนะเว้ยมึงอย่ากระโหลกเลยมึงเนี่ยช่วยกูรู้เนี่ยกูรับได้เรื่อยๆเออสี่ศูนย์แล้วเนี่ยไอ้ควายเออไม่รับแล้วใช่ปะไม่รับแล้วใช่ดูดิคำพูดไม่มีใช่ปะหรือแม่มึงมาฮะหรือแม่มึงมาฮะสี่ศูนย์แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยทำมันลงมาแลบเหี้ยกระโหลกเลยมึงไป
หิวน้ำหมอเนี่ยครับ
มึงพักกินน้ำได้มึงไปพักกินน้ำได้
ด้วยหิวน้ำ
ดูดิมึงไปแพ้กินน้ำได้นี่มึงไปพักกินน้ำมาเพื่อกูรู้ควายทีหลังแล้วเว้ยกูบอกให้มึงไปแดกช็อกโกแลตดีกว่าได้แบบยาวๆดีไอ้เหี้ยน้ำลงน้ำลายไม่เปลืองเลยควายยังกระโหลกเลยดูดูดิเถินดูดิยังกระโหลกเลยเอาก็เอาหูดูดิทางสู้ไม่มีเว้ยทางสู้ไม่มีทางสู้ไม่มีดูดิยังกระโหลกเลยทางสู้มึงไม่มีกูรู้เลยเว้ยไอ้เหี้ยดูดิคำพูดมึงยังไม่มีเลยเหี้ยมึงจะลงมารับไอ้เหี้ยยังกระโหลกเลยเนี่ยมึงไม่พอใจมันรับในเทสกูได้นะเว้ยเทสกูได้ยาวๆไม่มีอำลงอำนาจด้วยเหี้ยชอบกินหน้ามึงด้วย เออเดี๋ยวเนี่ยเพื่อนมาเราอยากโดนยิงอ่ะยิงยิงมันดิแล้วยิงมันดิคำพูดมึงยังไม่มีใช่ไหมที่มึงเงียบไปนี่มึงนั่งหายปีกูใช้เวลาเฮียแต่มึงรับกูกับกูสี่ศูนย์ยังไม่ไหวเลยเฮียกระโหลกเลยเฮียคำพูดมึงยังไม่มีสมองก็แตกแปดปลัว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 ไอ้เฮียยังกระโหลกเลยเดี๋ยวจะกระโหลกเลยเออเข้าไปโดนยิงบ้าควายมึงมาเทสกูไหมมึงมาเทสกูไหมมึงมาเทสกูไหมมามึงมาเทสกูไหมนี่เทสกลางได้ไม่มีการโดนยิงด้วยเข้าใจว่ามึงจะกระโหลกเลยมาตรงเทสเนี่ยกูแปะเทสกลางเนี่ยมาแปะให้กูเพลงดิไอ้เหี้ยของพอเทสกลางไปให้ดีดิไอ้เหี้ยกูเบื่อลูกอีแผลไอ้เหี้ยเพียงกระโหลกก็เลยยังกระโหลกเลยเนี่ยคุยไอ้สัตว์ยังกระโหลกเลยคำพูดมึงยังไม่มีใช่ไหมมึงยังกระโหลกอยู่เลยเออไม่ดับแพ้นะนี่ดูดิไม้ดับแพ้นะเนี่ยกูสี่ศูนย์แล้วเนี่ยเหี้ยแม่งดับก่อนกูเนี่ยเสียงยังแหบเสียงยังเห่าอยู่เลยเนี่ยควายกระโหลกเลยดูดิไม่มีคำพูดเลยใช่มึงอย่าโม้เลยหนังหน้ามึงยังไม่เตรียมตัวเตรียมตัวอะไรเหี้ยดูดิสี่ศูนย์เขายังกล้าหน้าด้านมาพูดอีกเหี้ยกูรู้นี่เป็นห้องเหมือนนะเว้ยเฮียตี้แต่มึงแพ้เนี่ยผู้เยี่ยมชมแบบกูมึงอย่ากระโดดนะเว้ยกูแบบพ่อมึงแต่ไม้เลยทีหลังนะถ้ากูมามึงดับพูดเลยมึงแถไปดิแถไปดิเอาคำพูดไม่มีแล้วดูดิคำพูดไม่มีแล้วหมายรวนแล้วหมายรวนแล้วไม่ไหวครับสู้กับกูต้องเสียงแสกใช่ปะมึงสู้กับกูต้องเสียงฉ่อยใช่ปะไอ้ควาย
เทสกลางเฟี้ยวโซน เทสเทสกลางเฟี้ยวสุดแล้ว
มึงจะฉ่อยอยู่เลยเฮียสี่ศูนย์ยังไม่คุยเลยนะเนี่ยเฮียขนาดสี่ศูนย์กูยังไม่ช่วยเลยนะกูยังไว้อะไรให้มึงนะเว้ยเฮียทีหลังนะเว้ยมันต้องใหญ่ไว้อะไรให้แม่มึงด้วยนะเว้ยเดี๋ยวกูเอาพวงหลีดไปให้นะเว้ยควายเขาจะเนี่ย เข้าไปกูไม่ชอบขี้หน้ามึงใช่ไหมเนี่ยดูดิเขียนมึงอะกูไม่กลัวหรอกเฮียมึงมาเทศการอย่าเฮียมาอยู่ที่ดำจุดแต่ควายมีเพื่อนมามีเพื่อนมาเทศกลางกับเทศกลางมีเพื่อนมึงถามได้ดีเฮียมึงไม่ใช่เพื่อนอยู่ในกะลีนาหรือเพื่อนตัวเองเท่านั้นแหละควายดูดิเฮียยังอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันยังกระโดดเลยเนี่ยสองเทสเนี่ยที่เพื่อนกูเข้าใจว่าควายมึงไม่คำพูดใช่ไหมควายแต่แม่มึงก็มาแล้วมึงรับไม่ได้นานหรอกควายกูรู้ใช่ไหมนี่ไงหนึ่งศูนย์โอ้จบนะครับ
ควายสมดาพ่อมตายเลยเลย
ไอ้ดูนะพยงพยานนะเว้ยเฮียกูชนะแล้วเว้ยเมื่อกี้สองศูนย์มีก็โดนเลยคำพูดมันไม่มีแล้วใช่ป่ะมึงจะถอยเฮียมึงจะสวดมนต์สวดมนต์ว่ามึงกูไม่ชอบพูดสวดมนต์ว่ะเฮียก็โดนเลยของกูที่หน้ามึงจะทำไม่เป็นเลยเฮียดูดิมาสวดมนต์สวดมนต์อะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมื่อกี้ไม่มึงดับก่อนกูมึงยังแพ้อยู่เลยเฮียเขาจะ
เลยควายเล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 ยควายควาย เที่ยวดินเลยควายไม่ต้องผมไม่ได้ควายจะมาไม่แม่งใคร ควาย ควาย ไม่แตกไอ้ที่แตกไหนที่แตก ควายไม่เคย ยอด
เนี่ยกูไปสวดให้แม่มึงเนี่ยมันไม่มีคำพูดแล้วใช่มึงจะถอยต่อคือคำคนอื่นอยู่เลยไหนวะเฮียเด็กที่มึงบอกมึงเอามาลงมาแรปเฮียแต่ก่อนนี่ไหนวะกูไม่เห็นเลยเฮียมึงเริ่มเอาตัวพ่อมายังกระโหลกเลย
ควายหน้าเหี้ยควาย ไม่ต้องเลยเหมือนเลย มาถึงยามาถึงยามามามา คำพูดโบราณควายคำพูด
ยังแรปไม่ได้เท่ากูเลยเฮียดูคำพูดมันยังไม่มีเลยสองศูนย์แล้วเนี่ยเฮียเนี่ยดูดิดูดิเดี๋ยวเอาเอาดูดิคำพูดยังไม่มีเลยลงเอควายมึงอย่ากระโหลกใช่ไหมควายเอาเอาต่อคำคนอื่นทำไมบอกกูไม่มีคำพูดแล้วมึงมาต่อคำคนอื่นทำไมเฮียมึงบ้าว่าควายสมองมึงกลัวไปแล้วใช่ไหมล่ะกูรู้เฮียมึงอย่ากระโหลกเลยดูไม่มีแต่ควายเขาจะเข้าใจปะเข้าใจป่ะเนี่ยลงคิวลงคิวพ่อมึงควายมึงเรียนทั้งแถวกูเลยเนี่ยห้าศูนย์หกศูนย์เลยเฮียยังกระโหลกเลยยังกระโหลกเลยแม่มึงยังเลียจิ๋มกูแม่มึงยังเลียอยู่เลยเฮียมึงมึงได้อีเลียใช่ป่ะแม่มึงชื่อเลียใช่ป่ะกูรู้แม่มึงชื่อเลียเฮียแต่บอกให้เลยแม่แม่มึงเลียบางๆไม่ดีนะเว้ยเหมือนพ่อมึงพ่อมึงยังนั่งเลียอยู่เลยเฮียดูดิจะสอยเฮียพวกไม่ดูหน้าตัวเองเลยเว้ยไอ้ควายพ่อมึงควายมึงเป็นควายเขาจะมีนกเอี้ยงเกาะหลังใช่ป่ะเวลาไถนาเฮียกูเห็น
ไอ้เด็กไก่
แล้วลูกออกมาเป็นแบบนี้เลยใช่ป่ะไอ้เฮียขวดพ่อมึงเฮียยังกระโหลกเลยเฮียสองห้าศูนย์ยังไม่คุยเลยเฮียจะไปลงมาแล้วยังกระโหลกเลยเฮียดูเดี๋ยวห้าศูนย์ไม่หัดเตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยเนี่ยอะไรไม่เสียงมันสั่นใช่ป่ะนี่สายเสียงสั่นใช่ป่ะมันเสียงสั่นใช่ป่ะนี่ก็ไม่ใช่เสียงสั่นใช่ป่ะเฮียยังกระโหลกเลยเฮียดูเดี๋ยวห้าศูนย์ดูดิเฮียเนี่ยเอฟซีกูไปควายมึงจำหน้าไว้ด้วยเฮียดูดิมีอำนาจอำนาจมาหมายถึงการดีกว่าเฮียอำนาจมันไม่มีเฮียเขาจะเขาเป็นพูดเดียวกันเฮียมึงกระโหลกเลยเฮียคำพูดมึงยังไม่มีเนี่ยกูยังรอเทตางอยู่เลยนะเว้ยเฮียมึงยังมากระโหลกเลยเว้ยกูช่างหนังหน้ามึงเนี่ยมึงแพ้กูไปห้าศูนย์ยังไม่คุยเฮียอะไรกับมึงเลยที่ของมึงเตรียมหนังหน้ากับมึงเดี๋ยวเว้ยเฮียมึงยังกระโหลกเลยไอ้ควายมึงเฮียกว่าที่กูด่าคนในกระเลียเฮียแม่งกำลังเลียกูอยู่เลยเนี่ยเฮียมึงหลอกเขาไปฟังดีเฮียมึงแบกกูห้าศูนย์ยังไม่เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยเฮียหมายหมายแม่งดับหกศูนย์เลยเมื่อกี้เฮียทุกคนเห็นนะครับทุกคนเห็นนะครับเนี่ยหกศูนย์แล้วมึงไม่ต้องมาเสียงสั่นเลยเว้ยเฮียกูไม่ชอบที่หน้ามึงเข้าใจเสียงมึงสั่นอยู่เลยเฮียมึงไปเสียจานดีกว่าไม่มีอำนาจอำนาจด้วยเนี่ยพูดจริงเนี่ยมึงลงลงหัวเนี่ยไม่เอาปกเมียมึงปีไม้เรียงกระโหลกเลยเฮีย
ไม้พ่อ
ฮะฮะฮะมึงจะฉ่อยใช่ป่ะ
ควายเพ้ออะไรเพ้ออะไร
โอ้โหหัวหัวบุ้งไม่มีควายมึงจะกระโหลกเลยเฮียยังเห็นมึงนั่งเลียกูเลยแต่ก่อนมึงยังนั่งเลียกูเนี่ยมึงเลียน็อตคีเฮดมาเนี่ยก็เพื่อนกูไอ้ควายมึงจะรู้จักนะไอ้ควายมึงรู้จักมึงด่าหน้ากูว่าเอาดูดิเจ็ดศูนย์แล้วเนี่ยเฮียขี้เกียจคุยดีกว่าไปดีกว่าไอ้เฮียเบิกกับพวกสวัสดิ์แถวนี้ว่ะเฮียหรือแม่มึงมาหรือมึงพักกินน้ำจ้ะพักกินน้ำจ้ะเดี๋ยวกูพักกินน้ำบ้างเด้อไอ้เฮีย
โอ้กระเดะมากนักนาวโสผักกินน้ำเชี่ยอะไรควายแถใหญ่แถไปไหนแถไปไหนผักกินน้ำพ่อไม่ควายมึงกับผักกินน้ำ
นี่เสียงมึงสั่นใช่ไหมมึงเสียเสียงสั่นอยู่เลยเนี่ยกูไปกินน้ำเนี่ย
ควาย
มาครับยกที่แปดเริ่มได้เนี่ยสิบยกเนี่ยกูชนะขาดเลยเฮียมึงไม่พอใจเฮียกูบอกไปเทสกลางได้นะเว้ยเฮียมึงอย่ากระโหลกเลยเอามึงเลียใครมานี่มึงเลียใครมาเนี่ยควายยังกระโหลกเลยเฮียดูดิเอาเอา เนี่ยเดี๋ยวหมดคิวเนี่ยกูลงแล้วเฮียมึงจะกระโหลกเลยมันไปเลียใครมาเนี่ย ชวนพลชวนพวกมาใช่ไหมกูรู้ไม่กระโหลกเลยคำพูดเลยอย่าไปบีเลยใช่ไหมล่ะควายมันจะถอยเหี้ยอะไรเอาละควายต่อคิวต่อมึงเขียนสคริปต์อยู่ช่วยมึงหรือมึงหาสคริปต์มึงไม่เจอจ้ะเดี๋ยวกูเขียนสคริปต์ให้กูได้เฮียกูแรปสดไม่มีโซโคสคริปต์อะมึงยังไม่ได้เปิดสคริปต์เลยเฮียคำพูดมันยังกระโหลกเลยดูดิไอ้เฮียสเลดติดปากเนี่ยเฮีย
ควายแถไปไหนควาย
หมอพ่อมึงมันแผลไปไหนเนี่ยควายอย่ากระโหลกเลยเดี๋ยวเขาพูดมันยังไม่มีเลยเฮียยังกระโหลกกินหมายเลยเฮียแม่มึงจะกินหมายอยู่เลยดูดิดูดิเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเวลาคิวแล้วเดี๋ยวกูไปแล้วเนี่ยไอ้เฮียไม่มีคำพูดกับมึงว่ะไอ้เฮียมึงยังมีไฟเลยเฮียใช่ป่ะแม่มึงตัวเป็นฝีใช่ป่ะกูรู้ว่าควายยังกระโหลกเลยกินแม่มึงยังมีเม็ดใช่ป่ะเม็ดใช่ป่ะเออลองไปบีบดูด้วยไอ้เฮียแต่ละปีลำโพงแล้วด่าไม่มีครับผมไม่ปีลำโพงครับผมไอ้นี่นะครับผม ผมไอ้นี่ครับผมรับสดครับฟังมันด้วยเนี่ยแต่มันปีลำโพงผมเนี่ยโอ้ยแปดยศเลยเนี่ยโอ้โหเรื่องยาที่สุดท้ายเนี่ยกูขอยาวๆแบบมึงไม่ต้องไปปิดบัตรชับมึงเดี๋ยวกระโหลกเลยเฮียไม่อยากรับกับมึงเลยเฮียมึงคำพูดยังไม่มีเลยเฮียเด็กสบายสังคมไอ้เฮียสว่างออนไลน์ยังกระโหลกเลยเฮียกูยังไม่อยากคุยกับมึงเลยไอ้เฮียเชื่อกูดิเชื่อกูดิเชื่อกูดิมึงสว่างสังคมเดี๋ยวมึงแพ้กูมาเจ็ดแปดศูนย์แล้วกูยังไม่คุยเลยเฮียกูพอมาอยากตอนยังแพ้กูจะกระโหลกเลยเฮียยังจิ้มใบเลยเฮียมึงจะรับเฮียมึงมาที่กลางดีกว่าเนี่ยมากูคิดกับคุยกับมึงว่ะเฮียเขาจะมึงจะไปตีกลางเฮียหรือมึงจะคุยกับใครเดี๋ยวเพื่อนกูไม่เยอะเลยเว้ยเฮียไม่ใช่แบบมึงดูดีเลียใครมา
หน้าโลตัสไอ้ควายบอกว่าเวลาว่างๆก็ไปช่วยแม่ขายหีหน้าโลตัสไปบอกชื่อบูบามไปควายทำไมแบบนี้เพื่อนมึงไอ้ควายดูกา
เพื่อนกูทางนั้นเฮียมาเลียเพื่อนกูยังกระคุยกับมึงกูกระโหลกเลยเฮียมึงไม่ต้องมาเลียมาแผลใช่ไหมกูชอบที่หน้ามึงใช่ไหมกูชอบที่หน้ามึงบอกตามตรงเลยว่าเฮียมึงจะกระโหลกเลยกูเข้ามาคุยดีแล้วมึงเป็นไรเฮียกระโหลกเลยเลยมึงจะเฮียเลยควายมึงจะกระโหลกเลยคำพูดมึงยังไม่มีเลยเนี่ยกูแพ้ชนะมึงมาเจ็บแปดศูนย์มึงจะแพ้มึงไม่เจียมเนื้อเจียมตัวกูเลยมึงเก็บกระโหลกเลย เออใช่ดิเออใช่ดิมึงแพ้มึงเจ็บแปดศูนย์ใช่ไหมล่ะเออเฮีย
ไอ้ควายไอ้ควาย
ไอ้ควาย
ให้ปี้เลยก่อนปี้ไปได้จ้า เดี๋ยวนักเลงคีย์บอร์ดเป็นไงครับผมนักเลงคีย์บอร์ดนักเลงคีย์บอร์ด ลงคิวหาพ่อไงควายคนนี้ว่าจะเก่งควายนักเลงคีย์บอร์ดไอเด็กขี้อ่ะ เฮ้ย ไอโอเอส แค่ชื่อก็ลูกกะหรี่นะ ควายนักเลงคีย์บอร์ดนี่หว่าพอเวลากูจับขึ้นคิวก็ไม่พูดไอเด็กขี้อ่ะนักเลงคีย์บอร์ดไอ้ควายไอ้ปัญญาอ่อน
อ่ะใครวะโอเอใครวะโอเอใครวะ
ไอ้ไอ้โน
โน่พี่เอาเอส่อ่ะ